ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำสไลม์กัน เอ้ยไม่ใช่ อะไรนะรีวิวสไลม์นะคะ สูตรนี้เลยนะคะ สูตร พุดดิ้งสมูทตี้นะคะ คือจิ้มฟินมากเลยค่ะ โนผงบอแรกซ์นะคะ สารอันตราย ไม่ใช้บอแรกซ์ไม่ใช้ผงซักฟอกนะคะ โอ้ย ถ้ากล้องสั่นหรือกล้องเอียงไปทางไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราแยกดีกว่านะคะ เพราะว่าเล่นอย่างนี้มันก็ฟินอยู่นะ แต่ว่ามันเยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวแยกแล้วก็ ดีกว่านะ แต่ว่ายังไม่แยก เพราะว่าเราจะเล่นสินะคะ พูดอะไรไม่เข้าใจไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ จิ้มฟินอยู่เหมือนกันนะคะส่วนเดี๋ยวไปแยกดีกว่านะคะ เราไปแยกมาแล้วนะคะ แยกชิ้นน้อยเลย ไปบ้างค่ะ ก็จะไปแล้วนะ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กด ตาม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ให้ channel นี้ด้วยนะ ให้ channel นี้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วจิ้มฟินมากเลยนะคะ เดี๋ยวว่างๆจะมาสอนทำเนาะ